มาได้ลูกฟรีคลิกแต่จะทำได้หรือเปล่าคงไม่ได้หรอกข้างทานะเฮ้ยต้องไปฝึกอีกเยอะเพราะว่าสีชมพูเขาระดับเทพเขาสุดยอดเขาเก่ง ซีบูเขาชนะไม่แคไ่นะครับอัไหนอะอะคุณโตคุณ <renamed> <empieza>